โอ้ ว้าว ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับของเล่นอีกแล้วครับ นี่คือเจ้าปลาดิ ว้าว เดี๋ยวเรามาดู cow ตัวนี้ดีกว่านะครับทุกคน นี่เจ้าแม่วัวตัวนี้ แกะกล่อง แกะกล่อง ว้าว โอ้โห cow นี่ cow สองตัว ยูฮู มอ มอ Cow ไปแล้ว Cow นี่ทุกคน ปลา nemo สวยงาม โอ้โห ดูไฟเขาสิทุกคน ว้าว มีไฟสวยมากเลยทุกคน นี่ เย้ โอ้ ว้าว ทางนี้ มาทางนี้ zebra ม้าลาย ม้าลาย ไปเลย ช้าง elephant โอ้ ดูไฟเขาสิทุกคน มีไฟสวยมากเลยทุกคน ไป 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 โอ้โห ไปนู่นกันหมดเลย นี่เจ้าไดโนเสาร์คอยาว โอ้ มีไฟด้วย ยูฮู ไปเลย ช้างน้อยก็มีไฟนะทุกคน นี่ ยูฮู แสงสีเสียง เอ๊ะ มาแอบอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ฮะ ดูสิทุกคน มันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้โห มีปลาด้วย ออกมาเลย ออกมา จะรีบไปไหน นี่ออกมาแล้ว โอ้โห elephant ช้าง นี่ช้าง ช้าง ช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ เรียกว่างวง ว้าว โอเคทุกคน ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว้าว